เมื่อสักครู่นี้เพิ่งคุยกับนายสิระเจนจาคะเขาก็มั่นใจว่าเมียเขาจะชนะ ก็ไม่รู้ว่าขี้โม้หรือเปล่าหรือว่ามั่นใจในคะแนนเสียง เขาบอกเขาเกาะติดพื้นที่มาพรรคอื่นไม่รู้จักหลักสี่เท่าเขาหรอกเขามั่นใจนะครับว่าผลงานที่ผ่านมาเมียสิระจะกลับมาเป็นสสนี่คือวันนี้ที่เขาโม้กับผมนะสิระกลับมาแล้วเห็นมาช่วยเมียหาเสียงคิดว่าเมียสิระจะได้เป็นสสไหมครับก็วันนี้ผมได้คุยกับ สิระเจนจาคะนะครับเขาก็มั่นใจว่าเมียเขาจะกลับมาเป็นสสแน่นอน นะครับก็ไม่รู้ว่าขี้โม้หรือเปล่าหรือว่า มั่นใจในคะแนนเสียง นะเขาก็ยังแขวนหลวงพ่อป้อมเหมือนเดิมนะ วันนี้คุยกับสิระเขาบอกมั่นใจว่ามาดามหลีเมียเขาจะได้กลับมาเป็นสสเขาบอกเขาเกาะติดพื้นที่มา พรรคอื่นไม่รู้จักหลักสี่เท่าเขาหรอก นะครับเขามั่นใจนะครับว่าผลงานที่ผ่านมาเมียสิระจะกลับมาเป็นสสนี่คือ วันนี้ที่เขาโม้กับผมนะ โม้กับผมวันนี้นะครับ เลือกตั้งหลักสี่ใครจะชนะครับก็ตอนนี้ก็กำลังสู้กันหนัก นะเมื่อสักครู่นี้เพิ่งคุยกับนายสิระเจนจาคะเขาก็มั่นใจว่าเมียเขาจะชนะ นะครับก็คะแนนนายสิระก็ยังแรงอยู่นะ ก็มีก็ไปเทียบฟอร์มกับ ชื่ออะไรเทียนทองอะ สิทธิชาติหรืออะไรเทียนทองนะลูกป๋าหนอก นะครับก็มีข่าวว่าทำนองว่าคนนี้ยังไม่รู้ว่าสมัยหน้าจะอยู่เพื่อไทยหรือจะไปอยู่กับคุณหญิงหน่อย นะครับแต่เพื่อไทยเห็นก็มีข่าวทำนองว่าเอ๊ะ ก็มีลูกสาวของเสแดงนะ มาประกบสมัยหน้าจะมาลงเขตหลักสี่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่ายังไงกันนะครับนอกจากนั้นก็มีก้าวไกลคุณเพชร นะคุณเพชรก็โดนคุณสิระฟ้องไป50 ล้านเห็นก็บอกนะ ฟ้องหรือจะฟ้อง50 ล้านว่าเอาภาพก็ไปตัดต่อให้เขาเสียหายนะก็ว่ากันไปอ๋อสุรชาติเทียนทองใช่ นะเห็นเขาว่าสุรชาติเทียนทองเนี่ย ทำนองว่าสมัยหน้าจะไปอยู่กับคุณหญิงสุดารัตน์หรือเปล่า นะครับอันนี้ก็ยังไม่แน่นะข่าวลืออย่างนั้นนะแต่ตอนนี้เขาอยู่เพื่อไทยนะครับต้องเชื่ออย่างนั้น นะครับนะเพราะว่าคุณหญิงหน่อยก็แยกพรรคไว้แล้วเพื่อไทยก็เพื่อไทยแล้วหญิงหน่อยก็หญิงหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อไทยกับหญิงหน่อยก็ต้องไปแย่งฐานเสียงกันนะ เวลานับคะแนนไฟจะดับไหมครับอ๋อไม่แน่ละครับ ถ้าเรารู้ว่าเราแพ้แล้วก็ดับไฟก่อนแล้วก็บัตรผีใส่อย่างนั้นใช่ไหมครับ เลือกก้าวไกลครับชอบชัดเจนนะก็ เลือกก้าวไกลก็ชอบก็ไปเลือกคุณเพชร นะชอบสิระก็ไปเลือกเมียสิระมาดามหลี นะ ชอบพรรคกล้า <coughs> ก็ไปเลือกอรรถวิทย์ นะครับหรือใครจะชอบหมอวรงค์อ่ะมีคนเลือกหมอวรงค์ไหม หญิงหน่อยเอาหรือไม่เอานะครับ นะครับนะก็เลือกใครนะครับเลือกใครนะครับมีคนเลือกหลายหลาย นะครับ โทรหาอาจารย์หลังจากไลฟ์สดได้ไหม ได้นะครับได้นะครับลองโทรมาเต้พระราม7เห็นบอกจะส่งบังเบิงอะไรลงนะ เต้พระราม7เต้พระราม7นี่ก็น่าชื่นชมนะพรรคเขามีเขาอยู่คนเดียวนะ แต่ปรากฏว่าโหขยันทำงานจริงๆนะเต้พระราม7มีอยู่คนเดียวทั้งพรรคอ่ะ ส่งสมัครรับเลือกตั้งชุมพรอะไรต่างๆโอ้โหเต้ในนายแน่มากเนี่ยนะ เป็นคนที่แบบสุดๆนะ บางคนบอกสิระจบแล้วครับเมียจะเอามาทำไมเอา <laughs> ก็มีคนทั้งชอบและไม่ชอบธรรมดา เล่นการเมืองก็ธรรมดา นะครับ นะครับชอบคนรุ่นใหม่ครับเลือกพรรคก้าวไกลสู้ๆรักหมอวรงค์เอ้ามีเนี่ยหมอวรงค์ก็มี รักหมอวรงค์รักหมอเหรียญทองได้ไหมคู่อรินายสิระเจนจาคะ หมอวรงค์กับหมอเหรียญทองพรรคไทยพรรคดีพรรคเดียวกันเนี่ย ผมเลือกเพื่อไทยเลือกเพื่อไทยก็มีนะ เสรีรวมไทยเฮ้ยเขาไม่ได้ส่งไม่ต้องไปเลือกนะ นะครับ <laughs> เสรีรวมไทย